สวัสดีค่ะ พี่ควีนจะเอาส้มมาปั่นนะคะ มันเป็นน้ำยูสนะคะ อันนี้ก็ในนี้ก็เป็นน้ำตาลเอาไปต้มแล้วนะคะ ใส่เกลือนิดค่ะ ส้มมันซื้อมาเยอะกินไม่หมดนะคะ ก็ต้องเอาไปปั่นเป็นน้ำค่ะ บางทีขี้เกียจจะเคี้ยวเนาะ ขี้เกียจจะเคี้ยวเป็นชิ้นเป็นชิ้นค่ะ ทำเป็นน้ำ ปั่นเป็นน้ำก็ดื่มไปเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดหน่อยค่ะ โอเค ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ แค่นี้ก็ได้ดื่มอย่างสบายนะคะ ถ้าเป็นผลที่ยังไม่ได้แกะ บางทีก็ขี้เกียจกินนะคะ เดี๋ยวค่ะ พี่ควีนจะขอแกะน้ำแข็งก่อนนะคะ Orange juice ได้แล้วค่ะ อันนี้ประมาณสี่ลูกนะคะ สี่ลูกได้แค่นี้ค่ะ ได้สามจอกนะคะ โอเค บายบาย ขอบคุณ Thank you, terima kasih, kamsia ค่ะ.